สวัสดีครับ ขอนำคุณผู้ฟังนะครับเข้าสู่ PODCAST Ombudsman Channel ของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินครับ กล่าวได้ว่าสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินครับมีฐานะเป็นองค์กรอิสระที่ทำหน้าที่ขจัดหรือระงับความเดือดร้อน หรือความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้นกับประชาชน อันเนื่องมาจากการไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย หรือปฏิบัตินอกเหนือหน้าที่และอำนาจตามกฎหมายของหน่วยงานรัฐ ทั้งนี้เพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐ ใช้อำนาจเกินขอบเขตที่กฎหมายกำหนดไว้ครับ ดังนั้นนะครับบทบาทหน้าที่และอำนาจของผู้ตรวจการแผ่นดิน จึงมีความสำคัญครอบคลุมปัญหาต่างๆ ในการพิจารณาเพื่อคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชน ในการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ และการปฏิบัติอย่างเป็นธรรมให้เกิดแก่ประชาชนครับ Ombudsman Channel จึงเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเผยแพร่หน้าที่และอำนาจของผู้ตรวจการแผ่นดิน และผลการดำเนินงานของผู้ตรวจการแผ่นดิน อันเป็นประโยชน์ให้กับประชาชน และหน่วยงานได้ทราบถึงสิทธิอันพึงมีของประชาชนตามระบอบประชาธิปไตยครับ โดยในช่วงที่หนึ่งของ PODCAST วันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับในการบัญญัติให้มีผู้ตรวจการแผ่นดิน ซึ่งรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สองร้อยยี่สิบแปด และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยผู้ตรวจการแผ่นดิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา แปด ได้กำหนดคุณสมบัติของผู้ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจการแผ่นดินไว้สูงมาก ซึ่งวันนี้นะครับ Ombudsman Channel ของเราก็จะพาคุณผู้ฟังไปทำความรู้จักกับผู้ตรวจการแผ่นดินให้ดีมากยิ่งขึ้น เริ่มด้วยเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งบัญญัติเรื่ององค์กรอิสระไว้ในหมวด สิบสอง โดยกำหนดให้มีองค์กรอิสระทั้งสิ้น ห้า องค์กร ซึ่งก็ได้แก่คณะกรรมการการเลือกตั้ง ผู้ตรวจการแผ่นดิน คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ คณะกรรมการการตรวจเงินแผ่นดิน และคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ โดยเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้บัญญัติให้ผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นองค์กรอิสระเพื่อตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ โดยการแสวงหาข้อเท็จจริงนะจากเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ หรือละเลยไม่ปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐ และเจ้าหน้าที่ของรัฐ รวมไปถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนและไม่เป็นธรรมกับประชาชนครับ เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้แบ่งออกเป็นข้อๆดังนี้ หนึ่ง กำหนดกลไกเพื่อจัดระเบียบและสร้างความเข้มแข็งแก่การปกครองประเทศขึ้นใหม่ สอง คุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชนชาวไทยให้ชัดเจน และครอบคลุมและกำหนดให้รัฐมีหน้าที่ต่อประชาชน สาม เสริมสร้างความเข้มแข็งและประสิทธิภาพการทำงานให้สถาบันศาลและองค์กรอิสระซึ่งมีหน้าที่ตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ สี่ กำหนดมาตรการป้องกันและบริหารจัดการวิกฤตการณ์ของประเทศให้มีประสิทธิภาพ ห้า วางกลไกป้องกันตรวจสอบและขจัดการทุจริตและประพฤติมิชอบที่เข้มงวดเด็ดขาด รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กำหนดให้มีผู้ตรวจการจำนวน สาม คน ซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งตามคำแนะนำของวุฒิสภา โดยมาจากการสรรหาของคณะกรรมการสรรหา ซึ่งต้องเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติที่บัญญัติไว้เป็นการเฉพาะของผู้ตรวจการแผ่นดิน นั่นก็คือ หนึ่ง ต้องเป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และมีความรู้ ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์เกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดิน ไม่ต่ำกว่าอธิบดีหรือหัวหน้าส่วนราชการที่เทียบเท่า หรือหัวหน้าหน่วยงานของรัฐที่เทียบได้ไม่ต่ำกว่ากรม ตามที่คณะกรรมการการสรรหาประกาศกำหนด โดยต้องดำรงตำแหน่งดังกล่าวเป็นเวลาไม่น้อยกว่า ห้า ปี จำนวน สอง คน สอง เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในการดำเนินกิจการอันเป็นสาธารณะมาแล้วไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ปี จำนวน หนึ่ง คน มีวาระการดำรงตำแหน่ง เจ็ด ปี นับแต่วันที่พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้ง และให้ดำรงตำแหน่งได้เพียงวาระเดียว ตามมาตรา ยี่สิบสอง ผู้ตรวจการแผ่นดิน มีหน้าที่และอำนาจดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง เสนอแนะต่อหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้มีการปรับปรุงกฎหมาย กฎ หรือคำสั่ง หรือขั้นตอนการปฏิบัติงานใดๆ บรรดาที่ก่อให้เกิดความเดือดร้อน หรือความไม่เป็นธรรมแก่ประชาชน หรือเป็นภาระแก่ประชาชน โดยไม่จำเป็น หรือเกินสมควรแก่เหตุ สอง แสวงหาข้อเท็จจริงเมื่อเห็นว่ามีผู้ได้รับความเดือดร้อน หรือความไม่เป็นธรรม อันเนื่องมาจากการไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย หรือปฏิบัตินอกเหนือหน้าที่ และอำนาจตามกฎหมายของหน่วยงานรัฐ หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ เพื่อเสนอแนะต่อหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง ให้ขจัดหรือระงับความเดือดร้อนหรือความไม่เป็นธรรมนั้น สาม เสนอต่อคณะรัฐมนตรีให้ทราบถึงการที่หน่วยงานของรัฐยังมิได้ปฏิบัติให้ถูกต้องครบถ้วนตามหมวด ห้า หน้าที่ของรัฐตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ สี่ หน้าที่และอำนาจอื่นตามกำหนดไว้ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนี้ หรือกฎหมายอื่น ซึ่งการดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจข้างต้นต้องมุ่งหมายที่จะส่งเสริมสนับสนุนและให้คำแนะนำเพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐและเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ขจัดความเหลื่อมล้ำ อำนวยประโยชน์แก่ประชาชนอย่างทัดเทียมกัน และลดภาระที่เกิดขึ้นกับประชาชนโดยไม่จำเป็นหรือเกินสมควร รวมทั้งขจัดหรือระงับความเดือดร้อนหรือความไม่เป็นธรรมที่หน่วยงานของรัฐปฏิบัติต่อประชาชน ผู้ตรวจการแผ่นดินสามารถแจ้งให้คณะรัฐมนตรีทราบ เพื่อพิจารณาสั่งการตามที่เห็นสมควร และในการดำเนินการตาม อนึ่ง ในกรณีดำเนินงานตามหน้าที่ข้างต้น พบว่าเป็นกรณีที่เกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชน ผู้ตรวจการแผ่นดินสามารถส่งเรื่องให้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติดำเนินการต่อไป นอกจากนี้ในการปฏิบัติหน้าที่ สาม ประการข้างต้น ผู้ตรวจการแผ่นดินอาจเสนอเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญหรือศาลปกครองได้ เมื่อเห็นว่า หนึ่ง บทบัญญัติแห่งกฎหมายใดมีปัญหาเกี่ยวกับความชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ให้เสนอเรื่องพร้อมด้วยความเห็นต่อศาลรัฐธรรมนูญ และให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยโดยไม่ชักช้า ทั้งนี้ตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ และอาจเสนอเรื่องต่อศาลปกครองได้ เมื่อเห็นว่ากฎคำสั่งหรือการกระทำอื่นใดของหน่วยงานของรัฐ หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐมีปัญหาเกี่ยวกับความชอบด้วยรัฐธรรมนูญ สอง กฎคำสั่งหรือการกระทำอื่นใดของหน่วยงานของรัฐ หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐมีปัญหาเกี่ยวกับความชอบด้วยรัฐธรรมนูญ หรือกฎหมาย ให้เสนอเรื่องพร้อมด้วยความเห็นต่อศาลปกครอง และให้ศาลปกครองพิจารณาวินิจฉัย โดยไม่ชักช้า ทั้งนี้ ตามกฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งศาลปกครอง และวิธีพิจารณาคดีปกครอง อย่างไรก็ตาม ผู้ตรวจการแผ่นดินยังคงดำเนินการตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญที่มุ่งหวังให้เป็นนกลไกในการแก้ไขความเดือดร้อน หรือความไม่เป็นธรรมของประชาชน การคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชน ตลอดจนตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ โดยมีความมุ่งมั่นใส่ใจในการแก้ไขปัญหาต่างๆ คุณผู้ฟังครับ และในช่วงที่สองนี้นะครับ เราก็ได้นำผลการดำเนินงานเรื่องร้องเรียนเด่นๆนะครับ ของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินมานำเสนอกับผู้ฟังอีกครั้งนะครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับ ผู้ร้องเรียนเนี่ยได้ร้องเรียนเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ ซึ่งไม่ยอมติดตามจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดี โดยผู้ที่ร้องเนี่ยได้ไปแจ้งความให้จับกุมคนร้ายนะครับ ที่ทำอนาจารกับบุตรสาวของตน ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อเนี่ยนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมีอีกหนึ่งท่านนะฮะที่จะมาเล่าเรื่องนี้ให้กับทุกท่านได้รับฟังกันครับ และแน่นอนครับว่าตอนนี้ผมอยู่กับพี่พิชิตสุขไผ่ตาครับ สวัสดีครับพี่พิชิตครับ
สวัสดีครับ
เจอกันอีก อี พี หนึ่งแล้วนะฮะ สำหรับตอนนี้เนี่ยนะครับมีเรื่องอะไรที่จะมาเล่าให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังกันบ้างครับ เมื่อสักครู่นี้ผมเกริ่นไปแล้วหัวเรื่อง
อืม
เรื่องนี้เนี่ยเขามีที่มาที่ไปยังไงบ้างฮะ
เป็นคนชอบเสพสื่ออีกแล้ว
อืม
แต่คราวนี้ไม่ใช่อ่านหนังสือ
ครับ
ไปดูวิดีโอเขาเป็นหนังสั้นของผู้ตรวจการแผ่นดิน
อื ม ครับ
ซึ่งใน ดับเบิลยู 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 ดอท ombudsman ดอท go ดอท th เนี่ยมีวิดีโอดีๆหลายตัว
อืม ครับ
ทีนี้เรื่องที่พี่ไปดูเนี่ยเป็นชื่อเรื่อง Turning Point
อืม
Turning Point เนี่ยก็จะรวมเคสต่างๆนะครับที่เป็นเคสไฮไลท์แล้วก็มาทำเป็นหนังสั้น
ครับ
ก็จะได้ดูได้ง่ายขึ้น ในนั้นก็จะมีเรื่องของขอประปาแล้วไม่ได้เรื่องนู้นเรื่องนี้
อืม
แต่มีเรื่องที่จะมาเล่าให้พระเอกฟังวันนี้มันคือเรื่องของการที่ช่างทำห้องน้ำคนหนึ่งจะทำอนาจารเด็ก
ครับ อื
อ่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นที่ชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ม ครับ
โดยครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับ มีคุณแม่มีลูกสาวก็เริ่มโตละ
ครับ อืม
เริ่มเริ่มแตกเนื้อสาวแล้วนะครับ แล้วก็มีลูกชาย
ครับ
ครอบครัวนี้อยู่ด้วยกันสามคน
อืม
แล้วคราวนี้เนี่ยก็มีเหตุที่ต้องเรียกช่างเนี่ยมาทำห้องน้ำเพราะว่าห้องน้ำน่าจะเก่าหรืออะไรประมาณแบบเนี้ย
ครับ
ทีนี้ในการทำห้องน้ำเนี่ยมันก็เหมือนต่อเติมบ้านนะฮะมันก็ต้องอยู่กันหลายวัน
อืม
ทีนี้วันที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ หลังจากช่างช่างเขามาซ่อมแล้ว ก็คงเห็นความเป็นไปในครอบครัวสักระยะหนึ่งละ
ครับ
วันที่เกิดเหตุก็เป็นวันที่ใช้ชีวิตตามปกติ คุณแม่เนี่ยก็ไปทำที่ร้านอาหารนะครับ
ครับ
น้องชายที่ยังเป็นนักเรียนอยู่ก็กลับมาบ้าน
อืม
แล้วก็น้องผู้หญิงคนนี้น้องกอเนี่ยนะฮะก็เลิกเรียนก็กลับมาบ้านเช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับ สมมุติแล้วกันนะครับว่าช่างทำห้องน้ำเนี่ยชื่อนายสมชาย
ครับ
เด็กหญิงกอกลับมาบ้านหลังจากเรียน กลับมาก็คงจะเป็นชุดพละนะครับกลับมาเสร็จปุ๊บก็มานอนดูทีวีกับน้องชายตอนเย็นละ
ครับ ครับ
แล้วก็บอกว่าโอ้เนี่ยแสบท้องจังเลยไอ้นู่นไอ้นี่นะฮะสมชายได้ยินเสร็จปุ๊บสมชายก็มาเลยวันนี้สมชายคงตั้งใจละมาถึงก็มาจับท้องน้อง
ครับ
เป็นอะไรมันแสบมันปวดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
น้องก็ไม่พูดอะไรนะครับ ก็คล้ายๆไม่ยุ่งด้วย
ครับ
สมชายมันก็กลับไปทำต่อ ทีนี้สักประมาณทุ่มครึ่ง
อืม
ทุ่มครึ่งเนี่ยน้องเขาปวดท้องเขาก็นอนหลับ น้องชายก็ดูทีวีไม่ได้สนใจอะไรนะครับอยู่กันชั้นล่าง
ครับ
ก็พอสมชายมาเสร็จปุ๊บคราวนี้มาเขย่าแขนมาปลุกน้องละ
อืม
มาปลุกเด็กหญิงกอละไหนมันเป็นยังไง ขอดูซิ
ครับ
อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เริ่มลวนลามนะครับก็ดึงกางกงดึงกางเกงอะไร
อืม
คือพร้อมแล้วล่ะที่จะทำอนาจารหรือข่มขืน
ครับ
ทีนี้น้องก็ได้สติเสร็จปุ๊บเขาก็ตกใจเขาก็วิ่งหนีขึ้นไปขึ้นชั้นสองซึ่งนายสมชายเนี่ยก็ตามไปด้วยนะฮะเพียงแต่ว่าน้องเนี่ยเขาหนีเข้าไปในห้อง
อืม
แล้วก็ปิดประตูล็อกกลอนทัน
ครับ
พอล็อกเสร็จปุ๊บสมชายเข้าไม่ได้ สมชายเองก็คงตกใจเหมือนกัน เพราะว่าเด็กหนีไปเอ๊ะทำยังไงดี
ครับ ครับ
สมชายก็เลยหนีกลับบ้านไป ซึ่งตอนนั้นเป็นตอนกลางคืนละ
อืม
น้องเนี่ยก็แบบกลัวอยู่ในห้อง สักพักหนึ่งจนกระทั่งรู้ว่าสมชายไม่น่าจะอยู่ละ หนีกลับไปละ
ครับ
ก็เลยโทรศัพท์บอกแม่ ทีนี้เนี่ยแม่ก็มาแล้วก็ดูกันซิว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้น
ครับ
ก็พากันไปแจ้งความที่ในท้องที่ตำรวจชะอำนะครับ
ครับ
ปรากฏว่าพอไปแจ้งความเสร็จสรรพปุ๊บก็ทั้งๆที่รู้จำรูปพรรณสันฐานของสมชายได้ แล้วก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกล
อืม
มันก็เป็นช่างที่อยู่ในชุมชนนั่นแหละ
อืม ครับ
ไม่ได้ชวนช่างไปตามช่างมาจากไหนแต่ไหนนะครับ พอมาเสร็จปุ๊บก็แจ้งตำรวจ ทีนี้แจ้งไปแจ้งมาไม่คืบหน้า ก็เพราะไม่รู้ว่ารู้จักกันหรืออะไรกันนะครับ
ครับ
แล้วครอบครัวเนี้ยคุณแม่กับลูกสาวเนี่ยไม่ได้ไม่ได้แจ้งครั้งเดียวนะครับ พอแจ้งเสร็จปุ๊บก็ติดตามคดีตลอดเวลา เพียงแต่ว่าการติดตามเนี่ยติดตามแล้วติดตามอีกก็ไม่มีอะไรคืบหน้า
ครับ
นะครับ ก็เลยเอ๊ะทำยังไงดี วันหนึ่งนั่งดูทีวี อันนี้คุณแม่เขาเล่านะฮะ
ครับ
ก็เห็นโฆษณาของผู้ตรวจการแผ่นดินสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน เป็นโฆษณาชุดหนึ่งที่เป็นคุณยายปั่นจักรยาน
ครับ อืม
ลงมาแล้วก็สไลด์นะครับ ถ้าเกิดใครนึกออก ตอนนั้นก็จะมีโฆษณานี้ คุณแม่ก็เลยได้ไอเดียว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยร้องเรียนกับผู้ตรวจการแผ่นดินดีกว่านะครับ ก็เลยโทรมา ดีมากครับที่โทรมา
ครับ
มีน้องคนหนึ่งที่เป็นเจ้าหน้าที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน ชื่อน้องหนุ่ม น้องหนุ่มเป็นคนรับเรื่อง
อืม
เป็นคนหนุ่มไฟแรง แล้วก็บอกว่าเฮ้ยแบบนี้มันไม่ได้ เพราะว่าคุณแม่เขาเล่าให้ฟังว่าเล่าให้คุณหนุ่มฟังนะครับว่า ตอนเนี้ยไอ้คนที่ก่อเหตุเนี่ยมันกลับมาวนเวียนอีกแล้ว เขาก็กลัวว่าไอ้คนเนี้ยมันจะมาก่อเหตุซ้ำแล้วก็มาทำร้ายลูกสาวหรือครอบครัวเขา
อืม
เพราะว่าเราไปแจ้งความไว้
ครับ
นะครับ คุณหนุ่มก็ทำยังไงล่ะ ติดตามไปก็ยังไม่คืบหน้า คุณหนุ่มก็เลยลงพื้นที่ครับ ลงพื้นที่ไปคุยกับตำรวจ ก็บ่ายเบี่ยงอย่างนั้นอย่างนี้อะไรแต่อะไร จนกระทั่งคุณหนุ่มเนี่ยติดต่อไปที่สภ.เมืองเพชรบุรี
ครับ
ติดต่อไปที่หน่วยหลักเลยที่เพชรบุรีเลย ให้ตำรวจเพชรบุรีเนี่ยร่วมกับคุณหนุ่มมาวางกำลัง
ครับ
แล้วก็ไปเฝ้าเพื่อเฝ้านายสมชาย นายสมชายก็คงจะรู้ตัวนะฮะ ก็แอบหายไปอีก จนกระทั่งดักจับนายสมชายได้
อืม
แล้วก็ดำเนินคดีได้
ครับ
จนสุดท้ายเนี่ยศาลตัดสินให้นายสมชายติดคุกเพราะว่ามีความผิดจริงหนึ่งปีหกเดือน
อืม อืม
นี่เรื่องมันเป็นอย่างนี้
ครับ
มันยังไม่จบเท่านั้น
ครับ
คุณหนุ่มเนี่ยนะครับ ก็ได้รับความชื่นชม
ครับ
จากตัวของครอบครัวคุณแม่แล้วก็ลูกสาวลูกชายกับครอบครัวนี้มาก
อืม ครับ
คุณแม่เขาบอกว่ามีซูเปอร์ฮีโร่ในชีวิตจริงในชีวิตประจำวัน คนอื่นเป็นยังไงไม่รู้ จะหล่อล่ำแบบมาเวลหรือเปล่าไม่รู้ แต่สำหรับครอบครัวเขาคือคุณหนุ่มนี่แหละครับ ที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่เป็นความภาคภูมิใจของหน่วยงานผู้ตรวจการแผ่นดินเช่นเดียวกัน
ครับ
เขาถึงขั้นเอารูปถ่ายคุณหนุ่มตั้งไว้ที่บ้านเลย
อื
ว่าเนี่ยคือซูเปอร์ฮีโร่ที่มาช่วยเหลือครอบครัวเขาและช่วยลูกสาวเขา
ม
นี่
ครับ นี่
เรื่องมันเป็นอย่างนี้
ครับผมก็คือเป็นอีกหนึ่งเคสอีกหนึ่งกรณีที่น่าสนใจมาก
เออ ครับ
ๆ เลยนะครับ
ใช่
เพราะผมเชื่อว่าในเรื่องของคดีแบบนี้เนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นข่มขืน ทำอนาจาร
อืม
ในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นข่าวอยู่เรื่อย ๆแต่บางคดีหรือว่าบางเคสเนี่ยก็จะเงียบหายไปเฉย
ใช่ครับ อื
ๆ จับตัวผู้ร้ายไม่ได้
ม
หรือว่าไม่ได้รับการดำเนินการต่อ
หรือผู้เสียหายอายแต่ครอบครัวนี้สู้เต็มที่ทุกทาง
ครับ อืม
แต่ไม่ได้รับความสนใจ
ครับ นี่เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คิดว่าในเรื่องนี้นะครับก็น่าจะเป็นตัวอย่าง
อา
แล้วก็สามารถที่จะนำไปปรับใช้นะครับ เผื่อวันหนึ่งเนี่ยนะครับมีเหตุเกิดแบบนี้กับคนที่รู้จักนะครับ หรือว่าคนใกล้ตัวคุณเนี่ย ก็จะได้หาวิธีหรือว่าหาทางออก หาทางช่วยเหลือได้ทันด้วย
หรือถ้าไม่แน่ใจนะครับพระเอก
ครับ
ถ้าไม่แน่ใจเนี่ยลองโทรมาหรือลองติดต่อมาเอาเคสที่ตัวเองประสบเนี่ยสอบถามมายังสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินได้ในหลาย
ครับ
ๆ ช่องทาง
ครับ
ซึ่งเรื่องบางเรื่องเนี่ย ผู้ตรวจการแผ่นดินไม่ได้ลงไปจัดการเอง
ครับ
เขาจะประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าเอ๊ะเรื่องแบบนี้มันจริงหรือไม่จริงมันเกิดเหตุขึ้นคุณรับเรื่องไว้แล้วทำไมคุณยังไม่ทำ
อืม ครับ
ก็จะไปช่วยเร่งกระบวนการให้มันเร็วขึ้น
ครับผมจริง
ครับ
ๆ ก็ไม่เฉพาะในเรื่องของคดีข่มขืน
อืม
หรือว่าเรื่องแบบ อ่า ทำอนาจารเท่านั้นนะครับ ยังมีเรื่องอื่น
อืม
ๆ ที่คุณก็สามารถที่จะโทรเข้ามาปรึกษา หรือมาปรึกษากับทางสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินได้ด้วย
ใช่ ใช่ครับ
นะครับผม ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่พิชิตมาก ๆ เลยนะครับที่มาแชร์เรื่องราวดี
ขอบพระคุณครับ
ๆ นะฮะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังนะฮะสนใจก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามข่าวสารข้อมูล แล้วก็เข้าไปดูเรื่องราวดี ๆ แบบนี้ได้นะครับ ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ombudsman ดอท จีโอ ดอท ที เอช ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องที่จะมาแชร์มาเล่าให้กับคุณผู้ฟังเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังนะครับ สำหรับประชาชนที่ต้องการปรึกษาข้อกฎหมาย หรือยื่นเรื่องร้องเรียนมายังผู้ตรวจการแผ่นดิน หากเรื่องร้องเรียนเป็นเรื่องเร่งด่วน หรือไม่ยุ่งยากซับซ้อน ท่านสามารถร้องเรียนทางโทรศัพท์ที่สายด่วน หนึ่งหกเจ็ดหก โดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับ หรือร้องเรียนผ่านสมาร์ทโฟน โมบายแอปพลิเคชัน ผู้ตรวจการแผ่นดิน หรือร้องเรียนทางเว็บไซต์ของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ombudsman ดอท จีโอ ดอท ที เอช หรือร้องเรียนทางหนังสือ ระบุชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ของท่าน พร้อมกับลงลายมือชื่อ ส่งทางไปรษณีย์ ที่ตู้ปนสามสามสาม ปนฟ ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองหนึ่งห้า หรือร้องเรียนได้ด้วยตนเองที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินชั้น ห้า อาคารรัฐประศาสนภักดี ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ แจ้งวัฒนะ กรุงเทพ นอกจากนี้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารต่างๆ และกิจกรรมต่างๆ ของสำนักงานได้ที่ Facebook และ YouTube สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน หรือสามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อสอบถามข้อมูลทาง ไลน์ ไอ ดี แอท ombudsman เพียงเท่านี้คุณก็สามารถติดต่อมายังผู้ตรวจการแผ่นดินได้แล้วครับ สำหรับ อี พี หน้า Ombudsman Channel สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน พร้อมนำเสนอสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของผู้ตรวจการแผ่นดิน ตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ พร้อม case study ที่เป็นประโยชน์มานำเสนอเช่นเคยครับ ผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อความเป็นธรรมของแผ่นดิน วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ